สูสีไปครับ สูสีไปครับ
ยังไม่จบครับยังไม่จบ
คู่เมื่อกี้ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับ
เสมอเสมอเสมอเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะครับสักครู่ครับ ปล่อยตัวมาแล้ว
ไปแล้วไม่เปล่าครับ
มาดูมาดู เป็นยังไงมาสูสีไปครับ สูสีไปครับ
ไปทางนี้
ไปเข้าครับแดงหรือน้ำเงิน ปล่อยตัวมาแล้ว
ไปแล้วไม่เปล่าครับ
มาดูมาดู เป็นยังไงมาสูสีไปครับเป็นยังไงมาสูสีไป
ไปทางนี้
ไปเข้าครับแดงหรือน้ำเงิน
กล้องแน่นอน
แดงหรือน้ำเงินครับคุณผู้ชม
ไม่กล้ายกนะไม่กล้ายก ยกยกผิดยกผิดโดนเลย
จะเป็นวัยรุ่นเมืองเขตหรือว่าจะเป็นเด่นปาทูครับ
ต้องดูสีกัน
สักครู่นะครับ นักแข่งกลับมาแล้วครับ
เอาล้อหน้าไปเกณฑ์นะครับ น้ำเงินครับ
น้ำเงินเข้าไปครับ
ไป
น้ำเงินเข้าไปฮะ
วัยรุ่นเมืองเขตเข้าไปครับ
วัยรุ่นเมืองเขตเข้าไปฮะ อ้าว ยังไงครับ
อ้าวอ้าว อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปทางยังไงเสมอเสมอเสมอเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะครับสักครู่ครับ
ยังไม่จบครับยังไม่จบ
คู่เมื่อกี้ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับ แล้ววัยรุ่นเมืองเขต ยังไม่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ใจเย็นๆครับค่อยๆพิจารณา
สักครู่นะคู่เมื่อกี้ยังไม่จบนะครับ
ตัวแทนไปดูกันเลยนะครับเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
อ๋อน้ำเงินเข้าเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมฮะ
ดูที่กล้องเลยนะครับ
สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วนะครับ
น้ำเงินครับยกเลยครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมจบแล้วครับ
ที่สอง